ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เปิดวาร์ปป่าน ปาณิสรา สวยเด็ดจนถูกทักหน้าเหมือนอั้มมีนจั๊กจั่นจัดว่าสวยเด็ดเลยทีเดียวสำหรับป่าน ปาณิสราชุ่มมโน นางร้ายละคร นี่เกียรติยศช่องเจ็ด ดีกรีที่ว่าด็อกเตอร์ปริญญาเอกบริหารการจัดการ แถมยังเตรียมศึกษาต่อปริญญาตรีใบที่สองด้านรัฐศาสตร์ และปริญญาโทใบที่สองด้านภาษาจีน เรียกว่าทั้งสวยทั้งเก่งเลยทีเดียวด้านการแสดงป่านผ่านบทนางร้ายช่องเจ็ดมาแล้วหลายเรื่อง แต่เพิ่งจะมาเข้าตาเมื่อตอนที่เล่นฉากเลิฟซีน กีดกันนัวกันกับอั้มอธิชาติชุ่มนานนท์ในเรื่องไปให้ถึงดวงดาว ช่องวันที่เล่นกันอย่างถึงพริกถึงขิง ถึงขั้นฉีกเสื้อผ้ากันเลยทีเดียว จากนั้นป่านก็ปรับเป็นลุคเซ็กซี่ ฉายแววเซ็กซี่สตาร์ทขึ้นมาทันที เพราะนอกจากหุ่นที่จะเป๊ะเวอร์แล้ว ป่านก็ยังมีหน้าตาคล้ายกับสามนางเอกดังอย่างอั้มพัชราภา พอยิ้มก็เหมือนมีนพิชยา แต่บางมุมก็เหมือนจั๊กจั่นอคัมศิริถึงขั้นมีคนทักผิดมาแล้ว ก็มีหลายคนทักค่ะ บางคนก็บอกเหมือนพี่อั้ม บางมุมก็บอกเหมือนพี่จั๊กจั่น และก็พี่มีน ก็มีคนทักผิดเหมือนกัน ขอบคุณทุกคนนะคะ เราไม่ได้ตั้งใจหน้าเหมือนใคร แต่ก็ดีใจที่หน้าตาเหมือนพี่ๆ เพราะแต่ละคนสวยๆทั้งนั้นเลย ก่อนหน้านี้ป่านหายไปปีกว่าๆ ไม่ได้รับละครยาวเลย มีละครสั้นๆ เห็นให้เห็นในฟ้ามีตา และก็ของช่องวันสองเรื่องไปให้ถึงดวงดาว รับบทเป็นเมียน้อยพี่อั้มอธิชาติเป็นการเล่นเลิฟซีนที่แรงที่สุดเท่าที่เคยเล่นมา ที่ผ่านมาเล่นช่องเจ็ดจะแบบตัดจบ แต่ของช่องวันจะเป็นแบบภาพนัวเนียกันก่อนจะมีอะไรกัน ไม่มีจูบกันจริง แต่มันดูสมจริงมาก พี่อั้มฉีกเสื้อป่านขาดเลย เพราะพี่อั้มเล่นจริง เป็นฉากนัวเนียกันบนผนัง พี่อั้มเป็นคนแรงเยอะ ในบทจะต้องแบบถอดคนกระเฮี้ยนกระหือ แต่พี่อั้มเขาแรงเยอะ ฉีกเสื้อป่านเลยโอ้ยหิวมาก ตอนเล่นเราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะจับเราหันหลังชนกำแพง แล้วก็สื่อไปทางแบบนั้น พอหันหลังเสร็จก็ต้องหันหน้ากลับมา คือภาพมันดูรุนแรงมาก ดูแล้วโอ้โห มุมกล้องมันแรงมาก พี่อั้มเป็น professional เขาก็เล่นจริงเลย ก่อนเล่นเขาก็มาคุยกับแม่เรา คุยกับเราไม่ให้เกรงเราเองถ้าเป็นเมื่อก่อนก็อาจจะเกรง แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเล่นไปเล่นไป เล่นให้มันจริงที่สุด ให้เทคเดียวผ่านไปเลย แต่จริงๆมันไม่ได้เปลืองตัวเลยนะ แต่มุมกล้องมุมของเขาดูแรง คือผ่านตรงนี้มาแล้วคิดว่าเจออันอื่นก็คงจะไม่เป็นไร ก็แซบนะ เล่นเรื่องนี้คนพูดถึงเยอะมาก ทั้งที่เราไม่ได้ออกเยอะ แต่ก็มีคนจำได้เยอะ ส่วนละครปัจจุบันที่กำลังออนแอร์อยู่ก็คือนี่เกียรติยศทางช่องเจ็ด แล้วก็กำลังถ่ายปิ่นภัยอยู่ หลังจากปรับลุคเป็นสาวเซ็กซี่ก็มีงานเข้ามามากขึ้น ได้งานพรีเซนเตอร์ และมีงานเข้ามาทำให้หลากหลายมากขึ้น